นะ Thaipost นายกยันทุกหน่วยงานพร้อมรับมือโนอึน นะพร้อม สั่งเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งอ่าดีมากต้องเก็บไว้นะไม่เก็บนี่แย่เลยนะ นะโนอึนนี่เป็นอะไรเป็นอะไรม็อบเหรอ อ่าพายุนะไม่ใช่ม็อบนะอ่า โนอึนนี่เป็นพายุนะไม่ใช่ม็อบไม่ใช่ม็อบนั่นเนี่ยโนอึนนี่เป็นมาม็อบพายุ <laughs> เป็นพายุพายุ นะเตรียมรับมือให้ดีเลยนะว่างั้นสั่งเตรียมรับมือให้ดีเลย นะ นี่แหละนี่แหละกำลังเข้ามาวันที่ นะตั้งแต่วันที่สิบแปดเลยเนี่ย สิบแปดกันยายนหกสามที่ค่ายนเรศวร อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมพร้อมรับมือพายุโนอึน ที่จะพัดเข้าสู่ประเทศไทยในวันนี้ว่าได้ให้ทุกหน่วยงานเตรียมการมาตามลำดับ พายุจะพัดผ่านที่ไหนอย่างไร ซึ่งผ่านมาทางเวียดนาม ที่หนึ่งปี เจอไป นะเจอไปสามร้อยกว่าลูกว่างั้นปีเดียวนะเวียดนามเจอปีเดียวสามร้อยกว่าลูก ของเราถือว่าโชคดีแล้วอย่างไรก็ตามเราต้องการเอาน้ำเหล่านี้เก็บไว้นะโดยทราบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า น้ำในเขื่อนของเราสามสิบหกแห่งมีจำนวนน้อย ใช้การได้ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และปีหน้า ฝนจะทิ้งช่วงอีกหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ อากาศก็เปลี่ยนแปลงฝนไม่ตกตามฤดูกาลดังนั้นต้องเตรียมการให้พร้อมนะต้องเตรียมให้พร้อมนะของเราก็เตรียมให้พร้อมนะเก็บน้ำไว้นะ นายกปวทนะก็มอบหมายให้อาสันและเพื่อนๆนะและทีมงานนะ เตรียมเก็บน้ำไว้ใช้นะ เตรียมเก็บโนอึนไว้ดีๆนะเก็บเก็บน้ำโนอึนไว้นะเก็บน้ำโนอึนไว้ดีๆนะ ไม่งั้นยุ่งยุ่งกองร้อยโอ้นี่ที่บ้านลาดเหรอ โอ้บ้านลาดน้ำขึ้นแล้วโอ้ น้ำท่วมแล้วท่วมแบบเก็บไม่ได้ด้วยนะในที่บ้านลาดนี่นะ น่าท่วมแล้วนะแต่ก็ถ้าทำชาร์จน้ำไว้ก็เก็บน้ำไว้ใช้ได้ นะแต่บ้านลาดก็ไม่มีปัญหาเราอยู่ใกล้ อยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะหมายถึงว่าขาดน้ำนี่ไม่ขาดแล้วนะมีแต่ท่วม นะบ้านลาดนี่ไม่มีขาดน้ำไม่มีแต่ท่วม บ้านลาดเตรียมรับมือพายุโนอึนแล้วนะ บ้านลาดก็อ้าวส่งกำลังใจให้นะต้องการความช่วยเหลืออะไรก็แจ้งมานะทางราชธานีอโศกนะ ตอนนี้น้ำท่วมแต่พวกเราเป็นนักปฏิบัติธรรมนะพวกเราเป็นนักปฏิบัติธรรมนี่ก็จะอยู่ง่ายกินง่าย นะนี่ฮงปัวมั้งนี่ฮงปัว นะ ของเราอยู่ง่ายกินง่ายก็เลยประหยัดกันนะมันก็จะอยู่ได้ประหยัดพึ่งพาอาศัยกันเกื้อกูลกัน ศูนย์ต่างๆที่น้ำไม่ท่วมก็น้ำท่วมเมื่อไรก็ส่งอาหารการกินไปช่วยเหลือกันก็เลยสบายนะ ภาครัฐนี่ไม่ต้องลำบากไม่ต้องลำบากเพราะเรา เพราะว่าเรามีสาธารณโภคีนะ เพราะเรามีสาธารณโภคีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน เป็นต้นกัลปพฤกษ์ก็เลยอยู่รอดกันนะไม่ได้กลัวไม่ได้หวั่นไหวจะท่วมจะแล้งอะไรอะไรยังไงก็ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน ก็อยู่รอดนะ วันนี้ขอเตือน นะเส้นทางที่พายุพัดผ่านโดยเฉพาะพื้นที่อีสาน ที่จะเกิดลมแรงฝนตกจะต้องมีการเตรียมการขนย้ายข้าวของที่มีค่าหาที่ปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตอีกต่อไป นะ เนี่ยเขา นะทางผู้ชุมนุมเขาออกข่าวเหมือนกันนะว่า เนี่ยเขาออกข่าวว่านี่ทางรัฐบาลเนี่ยทำฝนเทียมใส่เขาว่างั้นนะตอนชุมนุมเขาว่างั้นนะเพื่อไล่ชุมนุมโอ้ยนะช่างออกข่าวได้เกินเนาะมีอะไรก็ทำเฟกนิวได้นะ โอ้ยเหลือเกินจริงๆนะหาเรื่องโจมตีรัฐบาลทุกอย่างนะพายุเข้าก็บอกทำ ทำฝนเทียมมันจะละซาบซึ้งเขาจริงๆเลยนะ มุดไปได้เหมือนทำเลยนะเออเขานี่เหมือนทำเลยนะคนชุมนุมอันเดียวกันเลยไปรับเชื้อจากธรรมมานะเผลอๆจะรับโควิดจากธรรมมาด้วยนั่นเนี่ยนะไปรับเชื้ออะไรเชื้ออะไรนะ นี่แหละได้โกหกหน้าด้านๆเนี่ยนะ เชื้อตอแหลเนี่ยเชื้อโกหกหน้าด้านๆเนี่ยได้เลยนะ โอ้ นะความจริงอย่างนึงเขาก็พูดอย่างนึง จะละซาบซึ้งเขาจริงๆเขาเหลือเกินจริงๆเลยนะ เออ แบบ หน้าด้านๆเลย <laughs> โอ้โห โอ้บอกให้ระวังโควิดบอกเอาเอาโควิดมาข่มขู่โอ้นะเขา ป้องกันชีวิตตัวเองรักชีวิตตัวเอง ป้องกันชีวิตของตัวเองแล้วก็สังคม ป้องกันตัววิตชีวิตตัวเองและชีวิตของประเทศชาติก็หาว่าเอาโควิดมาขู่ พอๆกับไปต่างชาตินะเวลาเขาล็อกดาวน์นะประท้วงไม่ยอม นะไม่ยอมจะล็อกดาวน์ นะประท้วงอย่างนั้นบอกจำกัดสิทธิเสรีภาพแท้ที่จริงเขาก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ตายกับป้องกันประเทศชาติไม่ให้ตายไม่ให้พังพินาศ แต่ก็อย่างนั้นนะนะก็ไม่ยอมก็ประท้วงกันก็เลยโควิดก็เลยระบาดเต็มไปหมดเลย นั่นแหละยังดีนะประเทศไทยก็ไม่มากประท้วงก็มีเท่านั้นเท่านั้นอย่างนั้นก็เลยก็ยังชั่ว แต่มีมากกว่านั้นแล้วก็ยุ่งกองร้อยเลยประเทศไทย ประเทศไทยโดยภาพรวมๆคนดีเขาก็ยังรู้ว่ามันจะต้อง ล็อกดาวน์ต้องระมัดระวังอย่างนี้เป็นต้นจะเคลื่อนออกอะไรก็จะต้องระมัดระวัง นะไม่ไปชุมนุมกันไม่ไปรวมกันก็ยังดีคนดีโดยภาพรวมเขาก็ยังเป็นพลังที่โอบอุ้มคุ้มครองประเทศนะ นะก็มีคนไม่ดีกับคนไร้เดียงสา ผู้ใหญ่ไม่ดียุเหล็กเด็กไร้เดียงสาไปเสี่ยงตาย นะทั้งตัวเองก็เสี่ยงตายนะทั้งประเทศก็เสี่ยงตาย ไปให้ประเทศนี้เสี่ยงตายจากโควิด นะแต่มันจะเสี่ยงตายจากมือที่สามอีกมือที่สามก็ คนนิสัยไม่ดีที่อยู่เบื้องหลังนั่นแหละต้องการ ศพเด็กต้องการการบาดเจ็บล้มตายต่างๆเพื่อจะได้ไปโจมตีรัฐบาล นะเขาก็ทำได้ทุกเรื่องแหละ คนนิสัยไม่ดีจึงต้องมีการป้องกันเต็มที่เลย ทางภาครัฐนี่ท่านรู้แล้วท่านรู้แล้วก็ไม่ได้ทำความรุนแรง เพราะรู้อยู่แล้วว่ารุนแรงเนี่ยมันไม่ดี นะรุนแรงมันไม่ดี นะ ตั้งแต่รัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์ปกครองมาเนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นใช้ความรุนแรงเลยนะ นะแต่ว่ารัฐบาล ที่เขาว่าเป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งตั้งแต่ปีสี่เก้านะรัฐบาลทักษิณนี่โอ้โหนะ เออสารพัดเลยคือเซตากใบนี่ก็ ฆ่าเลยยิงเลย แล้วก็อัดอัดอัดขึ้นไปบนรถก็ตายกันในรถเจ็ดสิบกว่ารายนะ คือเซะบ้างตากใบบ้างอะไรบ้างโอ้นะ แล้วก็แต่ได้ละยาเสพติดก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกนะตัดตอนอย่างเดียวเลยนะ ฆ่าตัดตอนอย่างเดียวเลย เนี่ยนี่แหละเลือกตั้งมาแล้วนั่นน่ะนั่นแหละเลือกตั้งมาแล้วนั่นน่ะ มันใช่เหรอเลือกตั้งอย่างเดียวมันจะเป็นคำตอบอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละนะ ประชาธิปไตยฆ่าประชาชนเนี่ยพอประชาชนไปประท้วงนี่โอ้โห เอาตายเลยนะ ตายไม่รู้กี่ศพกี่ศพละกี่รายกี่รายละ เออนะ ฆ่าแหลกลานเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างนั้นน่ะมันก็ลำบากอย่างนั้น นั่นแหละรัฐบาลที่ อ้างตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยแต่แท้ที่จริงก็ น่าเป็นเผด็จการ นะอยากได้ไหมล่ะประชาธิปไตยแบบฆ่ากันอย่างนั้นน่ะเอามาหิตอย่างนั้นน่ะ เออ โหดร้าย อันนั้นน่ะเป็นเผด็จการ เผด็จการรัฐสภา แต่พอมาถึงยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ โอ้เป็นทหารแท้ๆเลยนะ ถ้าเป็นทหารแท้ๆเลยนะ มีกำลังทหารอยู่ในมือเลยนะ แต่ไม่เคย สั่งฆ่าประชาชนอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนั้นอาวุธก็มีอะไรก็มีจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ไม่ทำนะกลับรับฟัง แล้วก็พยายามป้องกันพยายามช่วยเหลือพยายามป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายขึ้น อย่างนี้เป็นต้นคนละเรื่องเลยนะถูก กล่าวหาว่าเป็นเผด็จการแต่พฤติกรรมเนี่ยเป็นประชาธิปไตย นะคนที่อ้างตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่พฤติกรรมเป็นเผด็จการมันกลับกัน แต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คนละอย่างเลย ถูกโจมตีว่าเป็นเผด็จการแต่พฤติกรรมเนี่ยเป็นประชาธิปไตยนะก็เป็นคนละอย่าง นะ <coughs> อ้าวอ่ะ นี่บอกว่าแล้วรัฐบาลจะดูแลหลังจากนั้นแต่ขอให้เก็บน้ำให้ได้มากนะหลังจากนะพายุลมแรงเข้ามาเนี่ยนะ รัฐบาลจะดูแลหลังจากนั้นแต่ขอให้เก็บน้ำให้ได้มาก ที่สุดจากพายุลูกนี้เห็นไหม รัฐบาลบอกเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วนะมันจะหมดแล้วนะฝนนี่จะหมดแล้วนะตุลานี่ก็หมดแล้วนะ หมดนี่แล้วก็ยุ่งกองลอยเลยทีนี้ต้องช่วยกันเก็บน้ำเลยประชาชนทั่วประเทศนะท่านใดที่ทำอะไร นะทำ จุดเก็บน้ำได้ก็เก็บเลยนะ ทำธนาคารน้ำได้ นะทำบารายเปิดบารายปิด ธนาคารน้ำแบบเปิดแบบปิดได้ก็ทำเลยได้เก็บน้ำไว้ให้มากเลย นะมันอาจจะเป็นพายุชุดสุดท้ายแล้วก็ได้นะ คือจะเป็นได้น้ำชุดใหญ่ชุดสุดท้ายนี่แหละนะ หรือไม่ก็เลยอีกมันมันจะหมดแล้วนะไม่รู้ว่าชุดสุดท้ายหรือเปล่าหรืออีกจะ ได้อีก เล็กน้อยก็ไม่รู้นะ แต่จะหมดหน้าฝนแล้วหมดแล้วก็ลำบากแล้วที่นี่ถ้าไม่เก็บน้ำไว้ตอนนี้ก็หมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยนะ ต้องช่วยกันเก็บนะ วันนี้นายกเป็นห่วงทุกอย่างรัฐบาลเป็นห่วงประชาชนอะไรที่จะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้และสามัคคีกันได้นะในสิ่งที่สร้างประโยชน์ ให้กับประชาชนโดยตรงเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้ขอฝากไว้ด้วยทั้งนี้การ บริหารจัดการน้ำรัฐบาลได้มีศูนย์ดูแลอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ขึ้นใหม่ ที่ผ่านมาศูนย์ที่รัฐบาลจัดตั้ง ขึ้นได้บริหารมาโดยตลอดนะพลเอกประยุทธ์กล่าวว่างั้น อ้าวก็ดีนะบริหารจัดการน้ำช่วยกัน ประชาชนก็ร่วมด้วยช่วยกันไปด้วย <coughs> สยามรัฐ คอรอเตือนประชาชนระวังโนอึน แนะวิธีป้องกันจมน้ำแมลงมีพิษว่างั้นนะคอรอนี่ควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ยึดหลัก นะ ยึดหลักสามห้ามสองให้ เพื่อป้องกันการจมน้ำในช่วงน้ำท่วม และระวังสัตว์มีพิษ ที่อาจหนีมาหลบซ่อน อาศัยอยู่ตามบ้านและมุมมืดต่างๆ กัดต่อยได้เพราะหลายพื้นที่อาจมีฝน ตกหนักถึงหนักมาก อาจทำให้น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้และขอให้ ระมัดระวังการจมน้ำ นะ นายแพทย์ สิบแปดกันยายนหกสาม นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนาเจริญยิ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าจาก รายงานกรมอุตุนิยมวิทยา นะพบว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนหกสาม นะประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโนอึน เออแล้วทำไมนะคนที่เขานะจัดการชุมนุมเนี่ยเอากลางพอดีเลยนะ กลางพายุพอดีเลยนะ เขา ทำไมเขากำหนดนะเขากำหนดไม่ได้นัดกันนะกับพายุนี่นะเขากำหนดมาตั้งนานแล้วที่สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าตั้งแต่เขายังไม่พยากรณ์ว่าโนอึนจะเข้านะ แล้วทำไมกำหนดเป๊ะพอดีเลยนะ โอ้นะกำหนดเป๊ะพอดีเลยในวงล้อมของพายุพอดีเลยนี่มันเป็นอจินไตยอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ตรัสนะตรัสว่าถ้าอะไรที่ไม่ดีไม่งามอะไรที่ไม่ใช่ ธรรมะในธรรมิกราชเนี่ยท่านบอกว่าอะไรที่ผู้นำไม่มีธรรมะนี่นะ ผู้นำไม่มีธรรมะผู้ตามก็ไม่มีธรรมะนะฟ้าฝนก็จะ มาปั่นป่วนว่างั้นนะมาตาลีเทพสารถีจะปั่นป่วนจะกำเริบว่างั้นนะนั่นในธรรมิกราชนะในธรรมธรรมิกธรรมิกสูตรนะไม่ใช่ธรรมิกราชธรรมิกสูตรอ่ะ นะฟ้าฝนจะแปรปรวน ขนาดฟ้าฝนยังไม่เอื้อเลยคิดดูสิ ฟ้าฝนเนี่ยแปรปรวนเลยนะแล้วก็จะ กำเริบว่างั้นนะ ฟ้าฝนจะกำเริบเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสในธรรมิกสูตรนะ ก็ดูได้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะฟ้าฝนจะกำเริบ นะจะเกิดปัญหาขึ้น นะ ก็อ้าวให้ระมัดระวังกันนะเนี่ย โอ้เนี่ยเป็นพายุโซนร้อนนะ ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโนอึน ซึ่งจะทำให้หลายพื้นที่ของประเทศได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โอ้ทั่วประเทศเลย มีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกลมกระโชกแรงเกิดขึ้น อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ว่างั้นนะโอ้โหเรียกว่าเนี่ยจะมาหนักเลยเหมือนกัน นะ เรานี่โดนเป็นระยะระยะแล้วที่นี่นะ <laughs> น้ำป่าไหลหลากน้ำดำปีนี่มาเป็นระยะระยะแล้วนะไม่กี่วันก่อนก็มานะของเราก็มาแล้วไม่กี่วันก่อน มาเหมือนกัน นะเราก็เตรียมพร้อมเต็มที่เหมือนกันของเราดีเราเตรียมมาเป็นปีแล้วก็เลยค่อยยังชั่ว อ่าดูซิว่าทางกรมควบคุมโรคให้เตรียมอะไรกันบ้างนะ กรมควบคุมโรคบอกว่าจึงขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือพายุโซนร้อนโนอึน นั้นโดย นั่นโดยประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง น้ำท่วมหรือเคยมีน้ำท่วม เป็นประจำทุกปีควรเตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้ายไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย นะ ควรจัดเตรียมน้ำอาหารแห้งไฟฉายตลอดจนยารักษาโรคให้พร้อมและติดตามข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งเตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อ ป้องกันความสูญเสียทรัพย์สินและขอให้ระมัดระวังการจมน้ำในช่วงดังกล่าวด้วยเนื่องจากแหล่งน้ำต่างๆมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายและเจ็บป่วยจากโรคต่างๆและยังเสี่ยงต่อการจมน้ำเสียชีวิตอีกด้วยนะว่างั้นเนี่ยเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นถ้ามีขวดมีอะไรก็มาทำเป็นเรือไว้นะนี่เราเตรียมจะเอาขวดที่เขาทิ้งๆเนี่ยมาทำเป็นเรือไว้แล้วนะ มาทำอีโคบริกก็ทำเป็นเรือไว้นะเราก็เตรียมการแล้วแต่ไม่ทันโนอึลมาก่อน ไม่ <laughs> เป็นไรทำหลังโนอึลก็ได้นะ นะ ประชาชนที่มีขวดขวดก็เตรียมไว้หน้าเผื่อจมน้ำก็ได้จับขวดไว้นะมัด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 กันไว้หน่อยขวดหลายๆอันมัดกันไว้นี่ก็ได้รอดแล้ว มัดทำชูชีพก็ได้นะ ขวดหลายๆอันมัดทำชูชีพก็ได้มัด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 ขวดไว้หน่อยนะมัดทำชูชีพไว้ได้เตรียมขวดขวดโอ้ยเขาทิ้งเยอะแยะนะเก็บมาล้างล้างล้างไว้นะ ล้างไม่ล้างก็แล้วแต่ <laughs> ล้างสะอาดก็ดีเนาะนะแล้วก็มัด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 กันไว้ทำชูชีพได้มัดทำชูชีพได้เลยนะเวลามีปัญหามา อ่า จึงขอแนะนำประชาชนให้ยึดหลักสาม ห้ามสองให้ เพื่อป้องกันการจมน้ำในช่วงน้ำท่วมได้แก่สามห้ามได้แก่หนึ่ง ห้ามเล่นน้ำสองห้ามหาปลาเก็บผัก อย่าไปเก็บผักน้ำว่างั้นนะ นี่เขาเตือนไว้นะอย่าไปเก็บผักในแม่น้ำนะน้ำมาลุ่มเดียวแล้วก็แย่เลยว่างั้นนะนะแต่ไม่เป็นไรถ้ามีอันนั้นนะมีชูชีพ นะ ก็ระมัดระวังเอานะห้ามดื่มสุราข้อสาม และสองให้ได้แก่หนึ่งให้สวมเสื้อชูชีพเห็นไหมเห็นไหมทำเอาเองได้หรือนำอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้นั่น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 เห็นไหมโอ้โหเราพูดยังไม่ทันเสร็จเลยนะ นะเขาออกข่าวแล้วนะ หรือนำอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ติดตัวไปด้วยเช่นถังแกลลอนขวดน้ำพลาสติกเปล่าปิดฝานั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม เอออาจารย์ยังไม่ได้นัดกันนะเนี่ยกับผู้สื่อข่าวนี่นะเออกับคอรอนี่ควบคุมโรคนี่นะเออพูดกันคนละ เออคนละคนละที่คนละทางนะแต่ว่า <laughs> สอดคล้องกันหมดเลย <laughs> สอดคล้องกันดีมากเลยสอดคล้องกันดีเลยนะตรงกันเลยสอดคล้องกันเลย นะนำอุปกรณ์ที่ลอยน้ำติดตัวไปด้วยเช่นถังแกลลอนขวดน้ำพลาสติกเปล่าปิดฝา สอง ให้เดินทางเป็นกลุ่มเพื่อคอยดูแลซึ่งกันและกันโอ้พูดตรงกันเลยพวกเรานะเป็นกลุ่มเลยทำอะไรก็เป็นกลุ่มไม่ต้องไปคนเดียว นะไม่ต้องเป็นศิลปินเดี่ยว นะเป็นกลุ่มนะเพื่อคอยดูแลซึ่งกันและกันหลีกเลี่ยงการใช้ นะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ห้ามแตะสวิตช์ไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องไฟฟ้าที่กำลังเสียบปลั๊กเพราะอาจมีกระแสไฟฟ้ารั่วทำให้ไฟฟ้าดูดเสียชีวิตได้นะ นายแพทย์สุวรรณชัยกล่าวอีกว่าขณะมีน้ำท่วมขังหรือน้ำท่วมฉับพลัน อาจมีสัตว์มีพิษกัดต่อยได้เช่นงูตะขาบแมลงป่อง ที่หนีมาหลบซ่อนอาศัยอยู่ตามมุมมืดต่างๆของบ้าน นะก็ให้ระมัดระวังนะเช่นตู้เก็บใน ตู้เก็บของในครัวเป็นต้น ดังนั้นหลังจากฝนตกแล้วควรตรวจสอบในจุดต่างๆของบ้านเพื่อป้องกันสัตว์มีพิษเข้าบ้าน ควรป้องกันไม่ให้สัตว์มีพิษกัดต่อยโดยไม่เข้าไปในที่รก ไม่แช่น้ำเป็นเวลานาน หากต้องลุยน้ำควรแต่งกายมิดชิด ใส่กางเกงขายาวสวม พลาสติกหุ้มเท้าและหุ้มปลาย ขากางเกงทั้งสองข้างแล้วรัดด้วยเชือกหรือยางเพื่อป้องกันสัตว์มีพิษเข้าไปในกางเกง นะสามารถสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรหนึ่งสี่สองสองนะฮะ โอเค นะก็ช่วยกันนะ มีภัยอะไรเข้ามาก็บอกวิธีการกันอย่างนี้แหละดีนะดีช่วยเหลือกัน คมชัดลึก ลมแรงมากเผยนาทีพายุ โนอึนถล่มบ้านภูเหล็กน้อยบ้าน อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นว่างั้นนะเนี่ย โอ้โห อ่า มีคลิปเหรอ คลิปอยู่ไหน อยู่นี่อ่ะหรือว่าอันนี้หรือเปล่าเอ้าโนอึนอะไรเนี่ยมันที่ประชุมสภาเนี่ย นะ อ่าตอนเปิดอยู่ด้านล่างอ่ะ อ๋อเนี่ยนี่ละใช่อ่ะ ใช่จะไปอ่ะมีแต่ภาพไม่มีคลิป อ๋อนี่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 มีคลิปมีคลิปมีคลิป โอ้แรงมากจริง แรงมากจริง อ่ากดขยายอ่ะไม่เขาไม่เห็นมีขยายอันนี้ละขยายละ โอ้ นั่นดูสิดูสิ โอ้ นี่จากบ้านไผ่นะเนี่ย น้องอื่น โอ้ยดูดูดูน้ำสิเยอะขนาดไหนพายุแรงขนาดไหนนะ แรงมากเลยนั่นน่ะอันตรายนะ โอ้อันตรายแรงมากเลยนะ อันตรายมากแรงมากเลยเอ้านะป้องกันกันดีๆนะ Thaipost พายุมุ่งสู่อีสานทะเลคลื่นนะ นะทะเลคลื่นสี่เมตรเลยนะโอ้โห นะ คลื่นเดี๋ยวสี่เมตรแล้วนะระมัดระวังกันนะ โนอึนมาแล้วโนอึนมาแล้วระมัดระวังเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งว่างั้นนะ นี่บอกไปอย่างเงี้ย พายุระดับสามโซนร้อนโนอึนมันก็พายุแรงทีเดียวเพราะงั้นอ้าวระมัดระวังกันดีๆตอนนี้ โอ้น่ากลัวละพายุ อันตรายก็ช่วยกัน นะเพิ่มศีลกันดีๆนะป้องกันกันดีๆเพิ่มศีลกันดีๆอาจจะช่วยได้ แนวหน้าศรีสะเกษจมโอ้ มาแล้วนะนี่ พิษโนอึนหอบฝนถล่มทุกพื้นที่ศรีสะเกษถนนหลายสายเริ่มจมนะเนี่ยจมแล้ว นี่ถ้าทำการบริหารจัดการน้ำดีๆนะถ้าประชาชนช่วยกัน นะภาครัฐภาคประชาชนภาครัฐก็พยายามเต็มที่ตอนนี้ภาคประชาชนถ้าช่วยกันดีๆเนี่ยจะช่วยได้ นะภาคประชาชนช่วยกันทำธนาคารน้ำนะขุดบ่อน้ำแบบเปิดแบบปิดธนาคารน้ำแบบเปิดแบบปิดมีอยู่เรียนรู้ดีๆแล้วก็ช่วยกันเนี่ยมันจะลดได้เยอะเลยนะลดปัญหาน้ำท่วมได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะนะชะลอ นะลดปัญหาน้ำท่วมได้เยอะแล้วเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งได้ด้วยนะ อ้าวก็ลองดูก็แล้วกันนะทำอะไรได้ ช่วยกันดู Thaipost โนอึนมาแล้วถล่มขอนแก่น ถล่มขอนแก่นน้ำท่วมขังถนนหลายเส้น หลายเส้นทางการจราจรติดขัดเหมือนกันเนี่ยโอ้นี่ขอนแก่น อันนี้เข้าขอนแก่นแล้วดูสินี่โอ้นะ ถ้าทำการบริหารจัดการน้ำดีๆช่วยได้นะ แต่ละบ้านช่วยกันทำธนาคารน้ำแบบเปิดแบบปิดเนี่ย บารายเปิดบารายปิดเรียนรู้ดีๆหน่อยนะจะช่วยได้เยอะเลย ไม่งั้นก็ลำบาก นะ